ท่านเจ้าคุณพระวชิรญาณวิสิทธิ์นั่นท่านเป็นพระผู้ให้มีแต่ให้นะครับร่วมสร้างศาสนสถานวิหารทานเพื่อพระพุทธศาสนา เหรียญวัตถุมงคลในวันนี้ก็จัดสร้างได้อย่างสวยสดงดงามพิธีการก็มีการจัดได้อย่างสวยสดงดงามเพราะฉะนั้นเหรียญในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญที่เป็นมหามงคลเป็นเหรียญที่สืบสานสืบทอดตำนานต่อไปของเมืองไทยนะครับวันนี้เหรียญสร้างบารมีหลวงพ่อสุริยันโฆสปัญโญ
สร้างบุญสร้างกุศล สร้างคุณงามความดีพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลเหรียญรุ่นสร้างบารมีหลวงพ่อสุริยันณวัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามพระเดชพระคุณพระราชศิลโสภิตหนูอินกิติสาโรที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์เจ้าอาวาสวัดป่าพุทธมงคลจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธีพุทธาภิเษกเหรียญรุ่นสร้างบารมีพระวชิรญาณวิสิทธิ์วิสุริยันโฆสปัญโญผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาชัยพระอารามหลวงประธานสงฆ์วัดพุทธวนารามวัดป่าวังน้ำเย็นเป็นองค์ประธานจุดเทียนชัยโดยมีพระครูปลัดอาจริยวัฒน์ทรงศักดิ์นิราลโยเจ้าอาวาสวัดพุทธวนารามวัดป่าวังน้ำเย็นจุดเทียนหน้าพระมหานาคสวดคาถาพุทธาภิเษกพระมหาเถระเกจิคณาจารย์นั่งปรกอธิษฐานจิตอาทิเช่นหนึ่งพระราชศิลโสภิตหนูอินกิติสาโรวัดป่าพุทธมงคลตำบลหลุบอำเภอเมืองกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์สองพระวชิรญาณวิสิทธิ์วิสุริยันโฆสปัญโญผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาชัยพระอารามหลวงประธานสงฆ์วัดพุทธวนารามวัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามสามพระครูวิสุทธิวิทยาคมทองสุทธศรีโลวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาสี่พระครูภาวนาธรรมาจารย์ชัดชัยอนารโยเจ้าอาวาสวัดสีมาลัยทรงธรรมจังหวัดนครราชสีมาโดยมีนายจิรวัฒน์สิริพานิชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตห้าจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานฝ่ายฆราวาสและศิษยานุศิษย์ตลอดจนพุทธศาสนิกชนจำนวนมากร่วมในพิธีณอุโบสถไม้ตะเคียนทองวัดพุทธวนารามวัดป่าวังน้ำเย็นตำบลเกิ้งอำเภอเมืองมหาสารคามจังหวัดมหาสารคาม ถวายงานโดยทีมงานคุณพงษ์สัตหีบประชาสัมพันธ์โดยคุณมนัสบางนา